สวัสดีค่ะพบกับกุ้งแซ่บนะคะ วันนี้กุ้งแซ่บพาเพื่อนๆมากินอาหารคีโตนะคะ หลังจากที่ได้เข้าคอร์สมาแล้ววันนี้วันที่2นะคะ เข้าคอร์สสูตรคีโตเนาะอันนี้ก็จะเป็นน้ำยาป่าสูตรคีโตนะคะ นะวันนี้เรากินน้ำยาป่าสูตรคีโต อันนี้เพื่อนทำนะคะ เพื่อนทำนะ เราไม่ได้ทำ เพื่อนทำแล้วเพื่อนแบ่งมาให้นะคะ สูตรคีโตคือจะงดแป้งงดน้ำตาลนะคะ คือเราจะไม่กินแป้งนะคะบางคนอาจจะใช้เส้นบุกแทนได้นะคะ แต่ว่ากุ้งจะกินผักนะคะ นี่ก็จะเป็นจานผักของเรา นี่ก็จะเป็นจานผักแล้วก็มีไข่ต้มนะคะ เสริมโปรตีนนิดนึงนะคะ ผักก็จะให้พวกคาร์โบไฮเดรตนะคะ ให้วิตามินคาร์โบไฮเดรตแล้วก็เพิ่มไข่ต้มนะคะ เพื่อจะเป็นโปรตีนนะ แล้วก็เป็นเพื่อนจะใส่เนื้อไก่ลงไปในนี้ด้วย นะคะ นะคะ ชิมกันเลย อร่อยอยู่นะ เป็นน้ำยาป่านะคะ
ใช่
เครื่องปรุงก็ต้องเป็นเครื่องปรุงของคีโตนะ ปลาร้าก็ต้องเป็นปลาร้าของคีโตนะคะ แล้วก็ เราจะงดไข่แดง กินไข่ขาวแทน
โอ้ บักด้วย
อะไร
บักด้วย
บักปี เอา เอา อืม ไปทุกที่
เฮ้ย ว้าว
โป
กินได้
มันก็อร่อยนะมันก็ไม่ได้เลวร้าย
โอ้โห
อะไรนะ
เฮ้ยแล้วพี่ลุกมา พี่ลุกมาไง
อาหารคีโตมันจะดีกว่า
อันไหนพี่ลุก
อาหารคลีนอย่างหนึ่ง
ไม่รู้เลยอ่ะ
คลีนคือมันสะอาดห้ามเผ็ดห้ามเค็มนะคะ
ไม่แตก
แต่อันนี้เผ็ดได้ นะ
จูบินไปกับโป
เพียงแต่เราเลือกกลุ่มอาหาร ที่มันเป็น สารอาหารของคีโตเท่านั้นนะคะ
อยาก
อะไรไข่ก็ปู
ตรงเหมือนสมองไม่อยาก
ไข่ไม่ใหญ่ ไม่เสือใหญ่
ไข่
เสือ ไก่เดียวค่ะ
กินผักเยอะได้อิ่มนะคะ
เอ็มโอดีมา
เออถ้าซื้ออีกไม่ใช่ไม่ซื้อกลับหรอก
ไม่ทันแหละ
ก็อร่อยดี
เหลือคำตอบ
มีดีวะ
กินมันต้องกินแบบนั้นมันจะกินไม่มันจะไม่เห็น
กินผักเยอะๆ หนูแก้วน้ำแม่หน่อย เป้าหมายตอนนี้คือประมาณ60 โลก่อนนะคะ เพราะว่า น้ำหนักตั้งต้นตอนนี้คือ78นะคะ น้ำหนักตั้งต้นตอนนี้ของเราคือ78แม่น้ำออกมา น้ำแม่ เอาน้ำ เก็บทิชชู่แม่ด้วย ข้างหลังของเรา นะคะ น้ำหนักตั้งต้นของเราที่78เพราะฉะนั้นเป้าหมายแรกของเราอยู่ที่ประมาณ60 โลพอ ไม่พอแต่60 โลก่อนนะคะ เพราะว่า ถ้าค่า BMI ของเราอ่ะมันต้องอยู่ที่ประมาณ48 49นะคะเพราะว่า กุ้งไม่ได้สูง นะคะ เพราะว่าส่วนสูงกุ้งแค่ประมาณ155 156
คือ มีอะไรแค่นี้
เฮ้ยเอา
155 156เพราะนั้นค่า BMI ของเราอ่ะมันจะอยู่ที่ประมาณ48 49 กิโลเท่านั้นนะคะไม่ควรเกิน50 โลเนาะ
นี่ใครไม่ตะโกน
แต่ถ้าต้องการแบบอวบๆกำลังสวยเลยก็ ประมาณ 52นะคะที่เคยอ้วนมานะ52
เฮ้ย
53ก็คือกำลังอวบๆกำลังสวย
มีเสียงเหรอ
เฮ้ย
แต่ก็ไม่น่าเกินนั้นนะคะ
เฮ้ย
แต่เนื่องจากว่า น้ำหนักเรามันเยอะ ขึ้นมาเยอะเกินนะคะ ปล่อยตัวเองขึ้นมาเยอะเกินเพราะงั้น เราก็ควร ลด ให้มันได้สักประมาณ20 กิโลก่อนนะคะ
เฮ้ยมันชุบตัวเองได้นี่หว่า
เออ
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวพี่ ตอนนี้ แต่ยิงเลย แต่ว่า
สูตรเนี้ย
ไม่
ยังเห็นคนเขา ลดมาเยอะแล้ว
ยินดีให้ถูกที่ชอบแน่นอน
นะคะ
สุดท้ายนะครับ
สูตรคีโตอ่ะคนที่เขาแบบว่า100 กว่าโลเขายังลงอ่ะเขายังลดนะคะเพราะนั้นเราต้อง
เอา
มีกำลังใจในการลดนะคะห้ามท้อแท้นะคะเราต้องตั้งใจห้ามท้อแท้นะคะ
คือ
ชนะ
ผู้
ต้องงดตามใจตัวเอง
เอาตรงๆมันคนละเวอร์ชันกันเลย
สักพักหนึ่ง
อืม
อันที่ความรู้นะอันนี้ที่เหนือเนี่ย ไม่ใช่เอาที่เหนือด้วย อันเนี้ย
งดตามใจปากนะคะ
อันเนี้ยตัวนั้นไม่รู้ไม่เป็น
คือชอบมากเลยใช่ไหมเนี่ย มันคือสีฟ้า
เพราะว่า ตอนนี้
ชอบดีต้องชอบใช่ไหมสนุกชอบ
เราน้ำหนักเยอะก็จริงนะคะแต่ว่าเรายังไม่มีโรคประจำตัวนะเรายังไม่มีโรคความดันยังไม่มีโรคเบาหวานนะคะเพราะฉะนั้น
แกตี
ช่วงนี้มันยังทันอยู่นะคะที่เราจะกลับไปลดน้ำหนักแล้วรักษาสุขภาพนะคะเพราะว่ายิ่งถ้าปล่อยไว้อาจจะเป็นเบาหวานได้นะคะ
น่าจะชอบแน่นอน อันนี้ชอบมากที่สุด
อร่อยนะ
นี่ นี่ตัวเนี้ย ตัว
โอ้
เพราะถ้าเราปล่อยไว้เราเป็นเบาหวาน ความดัน นะคะ
เป็นโ
หลายๆอย่างเลยแหละ
ป้อนไหมลิลลี่
เพราะงั้นถ้าเราไม่อยากเป็นเนาะ
ป้อนลิลลี่
ต้องรีบลดน้ำหนัก
อย่า
อะไรนะ น้ำป้อน
แต่เรียกว่า
กินไข่ขาวนะงดไข่แดง อร่อยอยู่นะ
วัน
คือ
น้ำพริกกะปิปลากรอบ
แม่กินไม่ได้
ทำไม
มีส่วนผสมของผงชูรส
นี่ไงนี่เกี๊ยวขอนะ
คีโตคือต้องเลือกกินผงชูรสด้วยนะคะเพราะมันทำให้เราบวม
ของใคร
กะเพราของหนู
ชอบอะไรนี้ได้
เนื้อสัตว์กินได้ทุกชนิดนะคะ ถ้าเป็นคีโตนะ
พ่อทำงาน มันไม่ใช่เวลาที่มาเดินหาภาพลูก ตอนที่พ่ออายุเท่าหนูย่าจะเรื่องมาก
อร่อย
ตอนพ่อตัวเล็กเท่าคือย่าก็มาหากิน
<laughs> ขนาดนั้นเหรอ
คนไม่เขารักหญิง คน
ห้ามออกนอกจอ
ร้อนหา วันนี้วิ่งทั้งวันตอน
พรุ่งนี้ต้องตื่นตี 5ปกติแหละแต่ตื่นมาทำกับข้าวของตัวเอง ตื่นมาทำข้าวคีโต ห่อปิ่นโตไปกิน
เออออกเหลือที่นึง
ไม่เคยมีอ่ะ กำลังใจไม่เคยมีอ่ะ
เน้นตัวเดียว
แล้วก็เน้นดื่มน้ำเยอะๆนะ
ตอนนี้สอนลูกเลยตอนนี้
ไหน
อร่อย กินแค่พออิ่มนะคะ ถ้าเรากินแค่พออิ่มนะ ถ้าเรารู้สึกว่าเราอิ่มแล้วเราก็พอนะคะ แล้วที่สำคัญคือห้ามนอนดึก นะคะ
ต้นตีนแกะมันเป็นอะไร จับมาไม่ได้ แก้ว
โอเค เรียบร้อยนะคะ อิ่มนะคะ โอเคก็สำหรับใครที่ต้องการลดน้ำหนักนะคะก็สูตรคีโตก็เป็นสูตรหนึ่งนะคะกำลังเป็นที่นิยมเนาะของ ตอนนี้นะคะในโลกโซเชียลคือดังมากนะคะคนที่อ้วนเป็น100 โลเขาก็สามารถผอมได้นะคะเพราะฉะนั้นเรายังไม่ถึง100 โลเนาะเราก็ต้องมีกำลังใจในการสู้ต่อไปนะคะ ก็ ตั้งต้นตอนนี้น้ำหนัก78นะคะทานมาได้2 วันแล้วนะคะเป้าหมายอยู่ที่60 กิโลนะคะก็เดี๋ยวเราก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็มา ดูน้ำหนักกันดูสัดส่วนกันอีกทีนึง โอเคสำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะกดไลค์กด Subscribe ให้กุ้งด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กุ้งนะคะเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ
หาสังคมเจอ